ใช่ไหมหญิงตอนนี้เรามาลุ้นน้องหญิงนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแอดมินก็อยู่ที่วัดอะไรนะ
ไตรสามัคคี
ไตรสามัคคี
วัดไตรสามัคคีนะคะวันนี้แอดมินก็อยู่ที่วัดไตรสามัคคีนะคะตอนนี้นะคะก็เจออ่าท้าวเวสสุวรรณที่เป็นกายมนุษย์นะคะมีแต่ทองมีแต่ทรัพย์สินร่ำรวยเงินทองตอนนี้นะคะแอดมินก็มาขอโชคท่านนะคะ ขอให้มั่งมีเงินทองมีทรัพย์สินมากมายแบบนี้นะคะตอนนี้ขอโชคก่อนนะคะสามตัวบนนะคะสามตัวบน งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาหกแปดนี้นะคะ ตัวแรกนะคะ
สองอีก
สอง
สองครับ
แล้วครับสอง
สองมาอีกแล้วครับ
ตัวแรกสองนะคะ
เอาสองมาอีกแล้วนะครับซ้ำกันหรือเปล่า
อืม
เอานะคะ
สองสอง
ลุ้นนะคะ ตัวที่สอง
ตามตามพี่ไปวะนะ
ปึ๊บห้าค่ะ
สองห้า
ห้าสองห้า
สองห้านะคะสองห้า
สองห้าแต่ตอนนี้ติดสองเนาะ
สองห้าอ่ะ
หนึ่ง
หก
สองหกเอ้ยเก้า
เก้าหรือหก
เก้าเก้าเก้า
เก้า
เก้าสองเก้า
สองห้าเก้า
ห้าสองเก้าเลขสวยมากเลยนะห้า
สอง
สองห้าเก้านะคะ
สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
สามตัวบนจับได้สอง
อ่า
ห้าเก้าโอ้เลข
ห้าเก้านะคะ
อ่าเลข
สวยแท้
เลขสวยมากนะคะ ต่อไปนะคะ
ล่างสอง
สาธุสามตัวขอเน้นๆขอสองตัวล่างนะคะท่านผู้ชมสองตัวล่างเตรียมหาลอตเตอรี่ก่อนหมดนะท่านผู้ชม
อืม
จับสองลูกเลยนะคะ พร้อมกันอ้าวตัวแรกเจ็ด
เก้าเหมือนเดิม
เจ็ดเก้าค่ะ
เก้า
เจ็ดหกเจ็ดหกทะเบียนรถอ่ะเจ็ดหกเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดหกค่ะ
เจ็ดหก เก้ากับหกตัวเดียวกันครับ
ตัวด้วยกันเอากลับ
อ่า
ตอนนี้สองตัวล่างได้แล้วเจ็ด
เจ็ดหก
เจ็ด
หกนะคะ
ทะเบียนรถเลย
สาธุ สาธุ
ตรงกับทะเบียนรถโอ้โหได้ลุ้นแล้วครับแปดเจ็ดหกมาตรงสองที่แล้วครับ โทษทีครับ โอ้ยสาธุ
ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ
สาธุสาธุ
เป็นแนวทาง
ท่านผู้ชมก็ถ้าสมมติว่าได้โชคก็สามารถเดินทางมาที่วัดได้ไตรสามัคคีนะคะ จังหวัดศรีสะเกษเป็นวัดที่สวยงามมาก
อ่า
ๆ ที่นี่นะคะสุดยอดมากนะคะพระอาจารย์นะคะ ไม่ได้บังคับในเรื่องการทำบุญตามกำลังศรัทธานะคะ
ศรัทธา
อืม
สาธุค่ะ
สา
สาธุ
ธุ
ตรงกับเลขรถอะพี่เหรอ?